เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับสำหรับรถของแรนะฮะตัวท็อปตัวหายากนะครับคันนี้นะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก GR Sport นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปลายปีนะฮะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะ รถคันนี้นะฮะเลขไมล์ปัจจุบันเพียงแค่ เก้าหมื่น โลนะครับ ได้เป็นตัวพิเศษนะฮะหายากมากนะ ใครหาอยู่นะครับพลาดไม่ได้กับคลิปนี้นะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะครับ ว่ารถสวยๆเข้ามาใหม่แล้วนะ ผมจะพยายามรีบรีวิวให้ทันนะ เนี่ยฮะรถยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะ ต้องมารีบรีวิวให้ดูนะ ของสวยของดีหายากนะนะฮะคันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงเนี่ยเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะ เกือบล้านล้านนึงอะนะนะฮะเรามาชมกันว่าสวยงามอะไรยังไงขนาดไหนนะครับ ได้เพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะ โคมไฟหน้านะครับ ขอเริ่มที่ด้านหน้าแล้วกันนะ โคมไฟหน้านะครับ ได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะฮะ แบบแล้วก็ไฟ daytime running light นะครับ แบบ แอล อี ดี มาให้เสร็จสรรพนะฮะ นี่ฮะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับแท็บ piano black มาให้นะ เป็นดำเงาทรงหล่อทรงเท่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะโคมไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะ เอ่อขออนุญาตนะเพราะว่าต้องรีบมารีวิวนะพี่นะช่วงพักเที่ยงนะไม่งั้นเสียงดังนะผมไม่ได้รีวิวแน่นอน ของสวยๆรอล้างเนี่ยคิวกันอีกเยอะเลยนี่ฮะชุดแต่งแท้เดิมของ Toyota นะครับ ตัวหายากนะ ที่ได้เพิ่มพิเศษมานะก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะลายเฉพาะตัว GR Sport นะฮะแล้วก็ขยับไซส์นะฮะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ นะถ้าเป็นตัวอันติดเนี่ยปกติเขาจะขอบ สิบหก นะฮะอันนี้เป็นดำเป็น two-tone นะฮะดำปัดเงานะดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กเจ็ดใบนะ เอ่อได้เป็นยางกูดเยียร์นะครับยางปลายปียี่สิบสองนะฮะเหลือหนาๆลึกๆนะฮะ ช่วงล่างนะฮะนี่ฮะแท้เดิมนะลูกค้านะ ยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะแต่ต้องรีบรีวิวให้ลูกค้าดูนะฮะ นี่ครับ ยังไม่ได้ล้างยังสวยใสขนาดนี้นะอ่ะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกนะครับคิ้วกันศาสตร์ประตูนะ คิ้วขอบประตูแบบโครเมียมมีมาให้เสร็จสรรพนะครับสปอยเลอร์แบบ slim บางมาให้เรียบร้อยนะฮะ ขอบใต้สปอยเลอร์เนี่ยไม่คูดไม่ค่อมลูกระนาดนะฮะ อ่ะ มือเปิดเขาจะได้เป็นโครเมียมนะลูกค้านะตัว GR นะฮะ ผมว่าหลักๆเนี่ยเขาโดดเด่นที่นะครับชุดแต่งแล้วก็ภายในนะหล่อมากเท่มากนะไม่เหมือนใครแน่นอนใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้นะฮะ นี่ฮะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะช่วงล่างสะอาดนะยังไม่ได้ล้างสปาแค่นั้นนะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะลูกค้าเดี๋ยวใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะผมบอกเลย ผมไม่ได้รีวิวคนแรกนะ ก่อนหน้าผมไปแล้วเจ็ดแปดคนนะฮะนี่ฮะ ก็นะด้านท้ายได้สปอยเลอร์นะแบบ slim บางมาเรียบร้อยนะฮะ นะครับนี่สเกิร์ตนะ มีทับทิมนะครับ นี่ฮะหล่อๆเท่ๆนะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้เสร็จสรรพนะแบบฝังนะครับ นะสองจุดนะ นี่พร้อมกับกล้องถอยหลังนะแล้วก็มีเส้นกราฟิก บอกกะระยะนะ กะระยะถอยให้เสร็จสรรพนะฮะ อ่ะ ด้านท้ายนะฮะนี่ฮะกระจกแท้เดิมนะทุกบานนะรถไม่เคยตีลังกานะฮะไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ พร้อมกับตัวไล่ฝ้าหลังมีมาให้เสร็จสรรพนะได้แท้เดิมรอบคันนะลูกค้าเลขไมล์แปดหมื่นนะรถ ปลายปีสิบเก้านะจดทะเบียนปียี่สิบนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะ ชมคลิปนี้ให้จบนะใครสนใจรีบโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะ ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันนะว่าพี่จะได้หรือลูกค้าคนอื่นจะได้นะฮะ สวยใสต้องรีบรีวิวนะฮะ นี่ฮะ ของดีหายากเนาะมา นี่ครับพี่นะครับ ล้ออะไรนะเป็นแม็กอัลลอยขอบเดียวกับตัวรถนะฮะ เออนี่ฮะจุดเครื่องมือเครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีอยู่ครบเสร็จสรรพนะฮะถาดธงถาดท้ายมีแถมมาให้เรียบร้อยนะนะฮะ ได้แท้เดิมรอบจุดแน่นอนนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยดูได้เลยนะครับใครสนใจโทรหาผมก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้ามามัวขยี้ให้พี่ดูนะ ผมว่าผมถ่ายไม่ทันแน่นอนนะฮะ หลายคนหลายคันแล้วเพราะว่าเขาตอนตอนนี้เนี่ยคือ เอ่อทีมช่างผมเขาพักเที่ยงเนาะ ผมเลยต้องรีบถ่ายนะฮะอ่ะ มาชมหลังท้ายนะฮะ เดี๋ยวให้พาชมรอบคันนะพี่นะได้สวยใสนะ ภายในคลุมดำมาให้นะหายากนะฮะ นี่ฮะ เบาะนะครับเป็น bucket seat นะมีรูระบายนะครับความร้อนมาให้เสร็จสรรพนะครับพนักเท้าแขนนะครับมีมาให้นะ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ฝ้านะครับได้เป็นสี เอ่อสีเบจเนาะนะฮะก็ทำให้เอ่อโปร่งโล่งสบายนะฮะนะครับนี่ อ่ะ นะครับภายในสะอาดสะอ้านจริงพี่นะเลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะเช็คระยะสูงนะครับแปดหมื่นโลนะ อ่ะ นี่ฮะ นี่มีตัว blind spot ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมี เตือน ที่เพิ่มขึ้นมานะจุดอับ มอง เปลี่ยนเลนนะฮะ มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ฮะ เขาจะ ดีไซน์ของเขานะจะเป็นตัวแถบสีแดงนะกับเจนโนแบ็กนะเป็นแดงดำนะครับ <coughs> นะ นี่ แต่เดิมนะสติ๊กเกอร์เติมลมยงลมยางนะน็อต อยู่ครบอยู่ดีทุกจุดนะพี่นะนะฮะ ได้แท้เดิมนะ เบาะนะครับเป็นไฟฟ้านะครับเราก็มี ram bar มีเอ่อ ตัวดันหลังนะไม่เมื่อยนะฮะนี่ฮะฟูๆตึงๆนะครับไม่ปีไม่แตกไม่ขาดนะ นี่ฮะ bucket seat นะดีไซน์เขานะฮะมีแถบสีแดงมาให้เสร็จสรรพนะคู่หน้า นี่ฮะ สนนราคานะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ช่วงล่างเนี่ยเขาเป็นเหมือนอ่า แคมรี่นะฮะนะเป็นอิสระนะครับสี่ล้อนะดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ นี่ได้เครื่องยนต์พันแปดนะฮะเป็นตัว GR นะครับ GR Sport นะฮะตัวแต่งพิเศษนะเอ่อเขาได้เป็น ตัว Paddle Shift มาด้วยนะครับ ที่พวงมาลัยนะ แถมมีเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้นะฮะ นี่ครับพวงมาลัย เดี๋ยวต้องผมต้องขออนุญาตถอยเบาะอีกนิดนึง นะครับ นี่ฮะ พวงมาลัยแบบ multifunction นะ เท่าที่เจอนะพี่ ผมยังไม่เห็นตัว นี่นะ พวงมาลัยลอกนะ นี่ ก็เดี๋ยวผมหุ้มให้ใหม่นะพี่นะนี่เป็นลายจีนี่มีลอกแค่ตรงพวงมาลัยนะครับตำหนิเขานะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะพี่นะ ตัวปุ่ม push start อยู่ทางซ้ายมือของผมของคนขับนะ นะฮะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ ล็อกรถ เอ่อเปิดรถ สั่งเปิดฝาท้าย แล้วก็ alarm นะ เวลาที่รถเราจอดในห้างหรือลานกว้างนะจำไม่ได้นะฮะนี่ฮะ กดเราก็เดินตามเสียงหารถได้เลยนะ ดูหน้าจอเรือนไมล์นะครับ จอก็เป็น วัดรอบนะครับ เป็นเข็มเรือนไมล์เป็นเข็มนะ น้ำมันเป็นเข็มอุณหภูมิเป็นเข็มนะครับ แต่จอ ที เอฟ ที ด้านข้างเนี่ยเป็นดิจิตอลนะฮะนี่ฮะเปิดประตูไว้นี่ปิดแล้วนะ trip A trip B นะครับ เวลานาฬิกานะ จะอยู่ทางเป็นดิจิตอลนะครับ ฝั่งซ้ายนะ อ่ะนี่ชุดเครื่องเสียงนะครับ แท้เดิมนะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับสายวางสายได้นะครับ <coughs> นะฮะ นี่ฮะ จอ touch screen นะครับ เจ็ดนิ้วนะฮะใหญ่นะ แอร์แบบ auto นะครับนะปรับอุณหภูมิซ้ายขวา ใช่ไหม เอ่อยังไม่แยกอุณหภูมินะยังไม่แยกอุณหภูมินะครับ ดีไซน์ภายในคอนโซลคอนโซลเป็นเอ่อ เป็น soft touch นะลูกค้านะฮะเนี่ยฮะไม่ไม่ได้เป็นไฟเบอร์นะ กดแบบ ยุบยุบนะนะนะครับ แต่ว่าเป็น โฟมแน่นๆนะฮะนี่นะครับ เป็นโฟมแน่นๆนะฮะ นี่ครับคู่หน้านะครับ ผม ดูดีไซน์หล่อไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับคันนี้ นะฮะ เนี่ย มี ตัวกันลื่นไถลมาให้ นะตัวกันลื่นไถล นะครับ แล้วก็มีตัวโหมดสปอร์ตนะลูกค้านะมีมาให้นะครับ นี่ฮะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกโฮมีมาให้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นแถบเป็น no back นะฮะตรง ที่วางแก้วน้ำมีสองช่องนะครับ แล้วก็พนักเท้าแขนเนี่ยบุหนังมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่ฮะเปิดออกมานะ จะมี ยู เอส บี นะฮะอีกหนึ่งช่องนะฮะ สำหรับเชื่อม ชาร์จโทรศัพท์นะ แล้วก็มีตัวสิบสองโวลต์นะครับ สามารถต่อเพิ่ม ได้อีกนะครับ อ่ะคันนี้นะครับส่วนให้นะ รถสวยหล่อหายากนะครับ คันนี้นะ รถปลายปีสิบเก้านะครับจดทะเบียน ยี่สิบอ้อลืมให้ดูเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์ปัจจุบัน เลขไมล์ปัจจุบันเห็นไหมฮะ ทำไมมัน ไม่ชัด นะเลขไมล์ปัจจุบันนะฮะ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบแปดกิโลครับนะนี่ฮะ รถปลายปีสิบเก้านะครับนะ ไม่มีริ้วรอยนะไม่มีบุบลักยิ้มนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะการันตีได้เลยนะฮะอ่ะลืมให้ชมเครื่องยนต์นะครับ นะไป นะฮะ เดี๋ยวล้างสปานะผมส่งรูปรายละเอียดรถให้ดูอีกรอบได้นะครับนะใครสนใจหาอยู่นะไฟหน้าเป็นออโต้ด้วยนะลูกค้านะ เวลาที่ ขึ้นห้างลงอุโมงค์นะนะครับ สายตาเราจะพร่าใช่ไหมเวลากลางวันนะครับ อันนี้ก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะก็สายตาเรา ไม่ไม่ไปชนขอบทางเลี้ยวนะทาง ขึ้นลงแน่นอนนะเครื่องนิ่งๆเงียบๆนะฮะยังอยู่ที่คันเดิมนะผมไม่มีเปลี่ยนคันนะครับนี่นะ นะครับไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นนะ มาร์ค คิว ซี แต้มสีอยู่เดิมอยู่ดีอยู่ครบนะครับเครื่องนิ่งๆรอบนิ่งๆเงียบๆนะครับไม่มีกระตุกไม่มีตกนะฮะ เนี่ยสายไฟท่อยางต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะซีลต่างๆนะครับ ท่อยางท่อของเหลวต่างๆไม่มีรั่วไม่มีซึมนะฮะนี่ฮะสภาพตัวรถนะครับสวยงามนะ ได้ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะสติ๊กเกอร์มอกงมกอยู่ครบนะครับคำตรงคำเตือนนะ นี่นะฮะ อ่ะใครสนใจนะครับคันนี้นะ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก GR Sport นะครับรถปีสองพันสิบเก้านะปลายปียี่สิบนะจดทะเบียนปียี่สิบนะครับเอ่อเลขไมล์แปดหมื่นสามพันโลนะฮะ สนนราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองร้อย สามร้อย หลักร้อยนะ ใครสนใจรีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะเซลดิ่งนะครับ เอ่อเดี๋ยวผม ส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูนะ เน้นย้ำนะครับ สนใจโทรด่วนนะพี่นะ ไม่ใช่ผมรีวิวคนแรกนะมีก่อนหน้าผมเนี่ยรีวิวไปแล้วประมาณ เจ็ดแปด ท่านนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าสปาทำความสะอาดเสร็จเนี่ยจะมีน้องๆอีกประมาณโอ้น่าจะ ยี่สิบท่านนะฮะเข้ามารีวิวนะ ก็ใครสนใจรีบโทรด่วนนิดนึงแล้วครับ ลองสอบถามผมดูก่อนนะ ผมก็ไม่บอกไม่ได้ว่ารถจะยังอยู่มีติดจงติดจองหรือเปล่านะฮะแต่อยากให้ได้ใช้จริงๆนะ รถสวยใสขนาดนี้นะ เอ่อขออภัยที่ไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดให้ก่อนนะก่อนมารีวิวนะฮะเพราะว่ามัน มันมีคนรีวิวก่อนนะนะพี่ ถ้าผมรอเสร็จก็ คนอื่นขายหมดอะนะฮะใครสนใจนะ โทรหาผมก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ยังยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนลูกค้านะครับเผื่อมีรถสวยๆดีๆ แบบนี้เข้ามานะ ผมจะได้รีบรีวิว แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวนะ ว่ารถสวยเข้ามาอีกแล้วนะครับนะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ